การคลิปหน่อที่ผมทำไป อ่าให้พี่ๆเขาดูนะอันนี้อ่อนมากเลยนะครับเนี่ยเป็นลักษณะหน่ออยู่เลยนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันก็ออกกิ่ง กิ่งออกมาสวยเลยครับผม อ่ามันมีอยู่หลายๆเทคนิคหลายๆวิธีที่เขาจะทำเนาะ บางคนใจร้อนก็ตอนกิ่งตรงนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะได้กิ่งเล็กกิ่งจะไม่ใหญ่เนาะ แต่ว่าถ้าถ้าอย่างกับผมผมก็จะรอ ถ้าเราอยากได้กิ่งให้มันใหญ่หน่อยไม่ให้มันรก ให้มันโตไวๆเราก็หักตรงนี้ทิ้งก็ได้ครับเนี่ย หักนี้ก็ได้นะ หักง่ายครับใช้มือหักเอา หักออกเลย หักออกให้หมดเลยครับ มันหักง่ายเราไม่ต้องใช้กรรไกรครับนี่ ใช้มือหักเอานี่ เพราะมันเป็นหน่ออยู่เลยครับเนี่ยการที่ว่าถ้าพี่ๆเขาจะ ทำกิ่งที่ว่าเอาเยอะๆอันนี้ผมเอาความสูงจาก พื้นดินขึ้นมาถึงนี่ไม่เกิน เมตรยี่สิบนะ เมตรยี่สิบนี่เราจะตอนตอนตอนกิ่งง่ายครับเนี่ยเราไม่ต้องใช้บันไดเนาะ อ่าในความสูง ของของงานนะครับผม เนี่ยจากพื้นดินนะขึ้นมา แต่ว่าเราจะผมทำได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบป้องในตรงนี้ได้ครับผมเนี่ย อ่าเราจะเอาสี่สิบกิ่งก็ได้นะ สี่สิบกิ่งก็ได้นี่อันนี้ก็หักเลย ถ้าเราหักเราหักเตรียมอย่างเงี้ยมันก็จะได้ง่ายต่อการที่เราจะทำงาน หักนี้เลยพอกิ่งเนี้ยเขาก็จะ อ่าเขาก็จะให้ เขาก็จะให้ไอ้รอให้มันยาวก่อนแล้วค่อยคลิปอีกทีหนึ่ง จะต้นนี้จะอัปเดตให้พี่ๆเขาดูเรื่อยๆนะ กับการตอนกิ่งไผ่นะครับ อ่าทำเล่นๆไป อ่า ถ้าถ้างั้นเราถ้าถ้าเราหักตอนแก่ๆแล้วเราต้องใช้กรรไกรใช่ไหม แต่ว่าบางครั้งผมก็ขี้เกียจครับ ขึ้นก็ยากปีนก็ยากผมก็ทำแค่นี้ก็พอ หักเลยหักให้หมดเลยครับ หักหัก อันนี้ก็หักเลย อันนี้ก็หักเลย แล้วพี่ๆเขาค่อยๆมาดูกันเนาะ จากลักษณะที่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 เราทำใหม่นะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเอ่ยคอยติดตามได้เนาะ ในคลิปตัวนี้เนาะว่าอ่าไอ้มันจะได้กี่กิ่งอย่างเงี้ยครับผมรากออกดีไหมอย่างเงี้ย อ่าต้นนี้สภาพนี้เนี่ยเห็น กอนี้นะครับอีกไม่กี่วันเดี๋ยวพี่ๆเขามาดู เนาะวันนี้เมื่อวานนี้ผมที่ผมแกะให้ดู วันที่สิบเจ็ดวันนี้วันที่สิบแปด เดี๋ยวอีกที่หนึ่งพี่เขาลองลองดูว่าพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้ให้ให้พี่เขาดูว่า หน่อตัวเนี้ยมันจะยาวไหม เอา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 ข้อเอาข้อเอาข้อตรงตรงนี้นะ วันนี้นะครับอยากให้พี่เขาดูนะครับเนี่ย แค่แค่แค่ถึงถึงแค่ข้อนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะยาวขึ้นไปอีก วันหนึ่งนี้เขาโตเป็นเซนเลยนะเนี่ยวันละหนึ่งเซนได้นะ อ่าพรุ่งนี้ยาวปื้ดขึ้นมาอีกครับผมอ่าพรุ่งนี้ผมถ้าผมผมผมอ่า คาดคาดการไว้นะจะมาถึงตรงนี้เลย ว่าความโตของหน่อไผ่ของเขาอะ เขาสูงเขาเขาโตเท่าไหร่กิ่งกิ่งของเขาอย่างเงี้ยเนาะ พี่ๆเขาก็ลองดูกับการที่ว่าเราทำทำประมาณเนี้ยต้นคู่กันเนี้ย ทำให้พี่เขาดูอันนี้ผมจะได้อยู่แค่แปดป้องนะ อ่าแปดป้องความสูง อันนี้นะครับ เนี่ยเตี้ยเตี้ยกว่าอันนี้นะ อ่าแล้วแล้วแต่ที่พี่เขาจะเลือกทำเอานะครับ นี่ผมจะพลิกกล้องให้ดูเนาะว่า พลิกพลิกไม่ได้ <laughs> นี่ลองทดลองให้พี่เขาดูว่าเอออยู่ที่ที่พี่เขาจะเลือกใช้นะ อ่าอันนี้ก็อ่าคลิกคลิกอีกอันหนึ่ง บางที่ใช้บางพื้นที่ใช้ไม่ได้นะแต่บ้านผมมันทำได้ครับนี่ ลองลองดูนะครับผมว่าจะจะดูคอยติดตามตอนต่อไปนะว่าจะทำกิ่งพันธุ์ให้ได้เยอะๆทำยังไงเนาะ ครับ